สวัสดีครับ กลับมาพบกับโอ๊คช่อง iOak รีวิวของนะครับ วันนี้นะครับผมเองก็ได้พัสดุนี่เลยมาจากประเทศจีนนะครับเอ่อผมไปสั่งของมาจาก Shopee นะครับผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งนะครับที่ต้องส่งมาจากจีนนะครับ ก็เป็นยี่ห้อนี้เลย UG หรือ UGREEN นะฮะ ก็มันเป็น accessory ที่เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ทั้งหลายนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูแล้วกันไม่ใช่ unbox มาแกะซองให้ดูแล้วกันนะฮะ ขอโทษทีครับ พูดติดปาก โอเค เดี๋ยวเราซูมเข้ามาใกล้ๆเลยฮะตากล้อง อ่า นี่ฮะ ส่งมาจาก เอ่อ ประเทศจีนเนาะ ส่งมาที่บ้านผมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะเลยว่ามันคืออะไร สั่งมาหลายชิ้นเกินนะฮะ จำไม่ได้ ซีลมาอย่างดีเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นการแพ็คที่แบบซองกันกระแทกที่ดีมากๆเลยนะฮะ โอเค นี่เป็นใบอะไร Burn Your Sound World นะครับ ก็มีการบอกด้วยนะครับว่า เอ่อ คู่มือมั้ง โดย โดยประมาณนะครับ ก็นี่เลยฮะ UGREEN นะครับ เป็นตัวแยกพอร์ต HDMI นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันก็คือตัวแยกช่องสัญญาณนั่นเอง ซึ่งโดยปกติเนี่ยช่อง HDMI ของหลังโทรทัศน์เราเนี่ยอาจจะมีแค่ช่องเดียวนะครับ เหมือนบ้านผมเนี่ยมันเป็นทีวีรุ่นเก่านะครับ มันก็จะมีแค่ช่องเดียว ก็เลยต้องซื้อตัวนี้มาแยกพอร์ต ก็คือโดยการเอาพอร์ต HDMI จากเครื่อง เอ่อ เครื่องเล่น ดี วี ดี นะฮะ แล้วก็เครื่องเล่นเกมนะครับ เช่น Xbox Play โฟร์ นะครับ เอามาเสียบตรงนี้ แล้วเราก็สามารถสลับช่องสัญญาณมันได้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น เอ่อ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้กับเรานะครับ โดยไม่ต้องแบบว่าถอดเข้าถอดออกนะครับ พวกสาย HDMI ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ แล้ว เอ่อ พอร์ตมันจะเสียหายได้นะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าจะกระจายสัญญาณได้ถึง สี่ เค เลยนะครับผม support สามมิติด้วยนะครับผม อ่า สำหรับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูหน้าตากันนะครับ โอเค ว่าหน้าตามันจะประมาณไหน นี่นะครับ ข้างในนี้จะเป็นคู่มือ การใช้งานทั่วไปนะครับ นี่หน้าตาของมัน เป็นกล่องเล็กๆเองนะครับ ไม่แถมสายมาด้วยนะครับผม ไม่ได้แถมสายมาด้วย แต่ว่าเราก็สามารถหาสายมาต่อหลังเครื่องมันได้อีก จริงๆมันน่าจะแถมสายด้วยนะ พูดถึงอ่ะนะครับ ก็นี่ครับ พอร์ต HDMI นะครับ สองช่อง แล้วก็ต่อพอร์ต HDMI จากตัว โทรทัศน์นะครับ หรือ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราจะเชื่อมต่อเข้าไปตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค หน้าตาก็ประมาณนี้สามารถกดปุ่มตรงนี้นะครับ สลับช่องสัญญาณได้ง่ายๆ เท่านั้นเอง นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่มารีวิวนะครับผมตัว UGREEN ตัวที่มันเป็นตัวสลับพอร์ต ช่อง HDMI นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเราสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นไหน เดี๋ยวต้องมาติดตามด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโอ๊คด้วยนะฮะ จะได้มีกำลังใจผลิตคลิปต่อๆไป แล้วก็พัฒนาคลิปให้มันดีขึ้นกว่า ที่เคยนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ